นอบน้อมกราบบารมีแม่คุณใหญ่เจ้าค่ะ แม่ครูพ่อใหญ่สอบสภาวะเจ้าค่ะ
ของ MM ก็ สภาวะ ตอนนี้ก็ MM เนี่ยต้องกลับมาที่ตรงสมาธิอีกทีนึง แต่มันเป็นสมาธิที่ ขั้นสูงนะ สังเกตตัวเราตอนนี้จะมี ความที่ มันเหมือนตื่นอ่ะ มันจิตมันตื่น มันจะเป็นแบบนั้นนะ พวกเราเนี่ยจะมีหลายคนที่ เหมือนจิตตื่น เป็นเหมือนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละ แต่มันยังไม่ถึงตรงนั้นนะแต่ว่าแค่นี้มันก็ตื่นแล้ว มัน alert ตลอดเพราะว่ามันมีความสุขกับ การที่เราได้ เห็นสภาวะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันดีขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ เป็นสภาวะธรรมจริงๆที่เห็น ใน MSR ว่างตรงนี้นะ สึกเอาได้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ตรงนี้เราต้อง ปรับตรงนี้ด้วยการที่เราต้อง สมาธิ คือการที่ มีสติ เห็นสภาวะบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า เห็นไหมที่เมื่อคืนนี้พูดไปเนาะ เรื่องของสติ ว่า สติ ก็หมายถึงว่า สมาธิเนี่ย เป็นสภาวะที่ มันมีสติอยู่ตลอดตลอด มาถ้าก็พูดถึง คลอเคลียเนาะ การที่มีสติมาคลอเคลีย กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งตลอดเวลา สมมติว่าจะคลอเคลียเรื่อง พุทโธ สติก็มาคลอเคลียอยู่ที่พุทโธตลอดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าสติมันหายไป มันไปคิดเรื่องอื่นเรื่องอื่นนะ ไปจับเรื่องอื่นไปจับเรื่องความคิดอื่นๆมากมาย แล้วนานๆก็มาที่พุทโธครั้งหนึ่ง นานๆมาที่พุทโธครั้งหนึ่งอย่างนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเรา นั่งพุทโธพุทโธพุทโธสมมติ สัมมาอรหัง MSR อะไรก็ได้ MSR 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 อยู่ตลอดเวลาเขาคลอเคลียอยู่กับเราเป็น MSR เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะสมาธิมันจะเพิ่มขึ้น แต่ตอนเนี้ย ของ M เนี่ย มันก็คลอเคลียร์อยู่ MSR นะแต่มันก็ไปที่อื่นด้วยไง มันเหมือน มันมีการฟุ้ง ไปเรื่องอื่นด้วย ดังนั้น เราต้องเพิ่มกำลังของสติอีกนิดหนึ่ง เพิ่มกำลังของสติก็คือการที่เรา ไปตรงที่ MSR แล้วว่าง MSR แล้วว่าง MSR แล้วว่างคือว่างว่างกับ MSR ตลอดนะ ไม่ต้องไปที่อื่นคลอเคลียอยู่กับมัน อีกคลอเคลียอยู่กับมันอีก ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าดีนะ ที่เขาคลอเคลียเนี่ย อีก แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ MSR เราจะบริหารจัดการรูปนามเนี่ยนะ เหมือนกับว่าเรียกว่า ก็กำลังเขียนอยู่แหละนะว่า รวยด้วยขันธ์ห้าเนี่ย รวยด้วยขันธ์ห้า ก็หมายถึงว่าเรามา ใช้รูปนามขันธ์ห้าเข้าใจรูปนามขันธ์ห้า อย่างถ่องแท้นะและเข้าใจมัน และเราสามารถที่จะใช้ รูปนามขันธ์ห้าเนี่ย สร้างความมั่งคั่งให้กับเรา แทนที่จะสร้างความทุกข์ให้กับเราใช่ไหม ให้ไปสร้างความมั่งคั่ง นะ ตรงนี้นะ อ้าวก็ดีนะเอ็ม ก็เหมือนเดิมนะที่มาสเตอร์เคยบอกแต่ว่า สภาวะมันจะยากขึ้นนะเมื่อคราวที่แล้วที่มาสเตอร์บอกว่า ขาดสมาธิตอนนั้นสมาธิแบบ มันขาดมาก แต่ตอนนี้มันมีสมาธิแต่สมาธิมันยังน้อยไปสำหรับที่จะไป ตัดอะไรบางอย่างหรือจะไปต่อเสริมเติมอะไรบางอย่างตรงนี้ มันไม่เพียงพอ ปัญญาดี ไอ้ตรงนี้ สมาธิเพิ่มหน่อยหนึ่งเพิ่มกำลังมาหน่อยหนึ่ง หมายถึงว่านั่งสมาธิแล้วมันไม่ง่วงไม่อะไรมันนิ่งสงบเนี่ยจะดีมาก อ่ะดีงามเอ็ม
เจ้าค่ะ MSR โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีบรมครูครูพ่อใหญ่เหนือ นอบน้อมกราบมหาบารมีแม่ครูใหญ่ จะน้อมนำคำสอนของทั้งสองท่านไปปฏิบัติให้ถึงที่สุดเจ้าค่ะ เพื่อช่วยเหลืองานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายเจ้าค่ะ